มันพูดเสียงแหบมันบอกว่าช่วยด้วย
โอ้โฮครับ
สะดุ้งตื่นขึ้นมา
อืม
ลุกขึ้นมานั่งเลยนะคราวนี้ลุกขึ้นมานั่งเลยเคร่งคือมันยังดังอยู่นะ
อืม
เสียงมันดังมาจากในห้องน้ำ เสียงอะไรวะ
เออเออๆ
แล้วมันฟังไม่รู้ว่ามันคือเสียงอะไร
อืม
กั้นใจ ต้องรู้ให้ได้จะเป็นกิ่งไม้คูดหลังคาหรืออะไร
เออ เออ
ต้องรู้ไม่งั้นไม่จบลุกขึ้นมาเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปปืดพอเปิดประตูเข้าไปเอียด ภาพที่เห็นตรงหน้า
คือ
ผู้หญิงคนหนึ่ง
เออ
ใส่ชุดสีขาว
ครับ
ผมยาวเนี่ย มัน แกว่งคอตัวเองที่แขวนกับเชือกอยู่ตรงลูกกรงเนี่ย
เออ
ไปมา
ครับ
เหมือนตุ๊กตาไล่ฝนน่ะ
เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา
เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอยู่ตรงนั้น
อืมครับ
แล้วพอมันเห็นว่าไอ้เจิดเปิดประตูเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันเหมือนมัน แงะตาขึ้นมามองอะว่าไอ้เนี่ยมาแล้วใช่ไหม
อืม
มันพูดเสียงแหบมันบอกว่าช่วยด้วย
โอ้โฮครับ
พอพูดช่วยด้วยเสร็จปุ๊บเนี่ยในขณะที่มันหยุดแกว่งนะ
อืม
เจิดเนี่ยตอนนี้แข็งไปแล้ว